สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะจ๊ะมาวันนี้เราก็เจอกันในคลิปแบบ Random นะคะกับไม่มีหัวข้อนะคะวันนี้เราจะตามใจไพ่นะคะแล้วแต่ไพ่นะจะบอกจะเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของชาว Random นี้นะว่าเป็นอย่างไรบ้างพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยจ้ามา ไปดูกันเลยไพ่อยากบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ไปดูกัน ก่อนอื่นแม่หมอขอดูก่อนนะคะว่า ความสัมพันธ์นะคะโดยรวมและความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะของชาว Random นี้เป็นประมาณไหนยังไงนะจ๊ะ ใบแรกนะคะ7ถ้วย เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณเสียใจมีการที่แบบว่าแอบไป คือมีคุณอยู่แล้วแต่ว่าคุณมาจับได้ทีหลังว่าเขาแอบนอกใจแอบไปมีคนคุยแอบไปมีแบบ ตัวเลือกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาแบบว่าเขาพูดกับคุณดีมากดูแลดีมากนะบางคนถึงขั้นแต่งงานกันแล้วด้วยก็มีนะคะคือแบบว่าทำเป็นรักคุณมากดูแลดีมากใดๆทุกอย่างอะแต่แบบว่าคุณไปจับได้ว่าเขาแอบแบบว่ามีตัวเลือกแอบแบบว่า ไปคุยกับใครแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างเสียใจแล้วก็เสียดายความรู้สึกมากๆที่แบบว่าที่มีให้เขาแล้วเขาทำกับเราแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจก็คือถามว่าอยากจบไหมก็ไม่ได้อยากจบยังอยากอยู่ด้วยกันเพียงแต่ว่าเสียใจแล้วมันก็เกิดคำถามแบบทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวทีนี้ไปดูกันต่อว่า จะเป็นยังไงต่อไป ใบแรกนะคะ The Magician คือมันก็คงยังอยู่ในวังวนเนี้ยเนาะก็ยังเห็นว่าไม่จบความสัมพันธ์ก็คือไม่ได้จบ แต่เขาอะก็คือจะพูดจะเหมือนแบบว่าปรับความเข้าใจกับคุณทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมตัวเขาเองก็ไม่ยอมที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยจบลงเช่นกัน คือแม่หมอเหมือนมีความรู้สึกว่ามันแค่เกิดการเสียใจเนาะเกิดการเสียใจแล้วก็เกิดการผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเมื่อรู้ว่าอีกคนนึงอะไปนอกใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้จริงจังอะไรก็ตามแต่ว่า แต่ว่าพอรู้ว่าเขาทำอย่างเงี้ยแล้วมันเสียใจตัวเขาเองก็พยายามทำทุกอย่างเมื่อรู้ว่าคุณเสียใจเขาก็จะพยายามพูดพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบว่าง้อคุณเพื่อที่จะแบบพูดให้คุณเข้าใจนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แต่ดูแล้วความสัมพันธ์ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งคุณและเขาก็ยังคงอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ต่อไปมันดำเนินไปเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าคุณแค่แบบว่าเสียใจแล้วรู้สึกแบบว่าไม่ไว้ใจเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนมันมีแผลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยในจิตใจไปแล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจบไงไม่ได้อยากจบกับเขา ยังแต่ไอ้เรื่องเนี้ยที่เขาทำมันก็เหมือนกับว่ายังสะกิดใจคุณอยู่เนืองๆสะกิดใจคุณอยู่เรื่อยๆพอเห็นหน้าเขาแล้วมันก็อาจจะมีการคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาบ้างอะไรแบบเนี้ยทีนี้มาดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณค่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาบอกได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ใบแรกนะคะ6ดาบ คือตัวเขาเองอ่ะรู้สึกแบบว่าว้าวุ่นในจิตใจไม่แพ้คุณที่เขาทำแบบนี้แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเสียใจเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่ายังไงเขาก็เลือกคุณคุณคือที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเขาเสมอเขารู้ว่าตอนนี้คุณไม่ไว้ใจเขาแล้วแล้วมันก็ยากที่จะทำให้คุณเหมือนกลับมา ไว้ใจเขากลับมามีความรู้สึกที่แบบว่า ดีๆให้เขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยที่แบบไม่มีแผลไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาก็จะเลือกคุณนั่นแหละยังไงก็เลือกคุณนะคะยังไงก็ไม่จะพยายามที่จะไม่ทำไม่ทำแบบนี้อีกแล้วไม่ทำแบบนี้ให้คุณเสียใจอีกแล้วครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญในบางคนนะคะอาจจะมีลูกกันแล้วด้วยนะคะระหว่างคุณกับเขาอะไรเงี้ยเขาอยากจะบอกกับคุณว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญในชีวิตเขาที่สุดแล้วเขาจะไม่มีทางเสียครอบครัวไปไม่มีทางเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเขาไม่ยอมปล่อยคุณไป เขาก็คือแบบว่าจะทำทุกอย่างแล้วก็จะยังยืนยันที่จะดูแลครอบครัวต่อไปดูแลคุณบางคนมีลูกกันก็จะดูแลคุณดูแลลูกอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยที่แบบว่าไม่ยอมปล่อยไปแล้วเขาก็จะไม่ทำนะคะเขาจะหลีกเลี่ยงเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วที่ทำให้คุณเสียใจตอนนี้ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เครียดเหมือนกันที่แบบว่า ทำให้คุณเสียใจแล้วคุณรู้แล้วมันเกิดความไม่ไว้ใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกแบบว่ากังวลกลัวว่าแบบว่าคุณจะหนีเขาไปกลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปอะไรเงี้ยเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปยังไงครอบครัวก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือสิ่งที่เขาแบบรักที่สุดและอยากรักษาไว้นั่นเองจ้าและเนี่ยก็มันก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ ทีนี้ไปดูกันต่อว่าแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม มันจะเป็นยังไงต่อไปคะบทสรุปเลยบทสรุป ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ โอเค ควีนถือเหรียญนะคะ โอเค แม่หมอแนะนำว่าคุณอย่าขุดคุยเรื่องเก่า ถ้าต่อไปอะไรที่แบบมันผ่านไปแล้วแล้วเขาปรับตัวได้แล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเขามีแค่เราจริงๆเขาจะไม่กลับไปทำแบบเดิมอะไรแบบนี้แล้วจริงๆขอให้คุณเชื่อใจแล้วไว้ใจเขาอย่าขุดเรื่องเดิมมาพูดเด็ดขาดเลยนะคะอย่าขุดเรื่องเดิมมาพูดอย่าแบบว่าเวลาทะเลาะกันหรือมีปัญหากันแล้วขุดคุยเรื่องเดิมเอามาพูดเอามาอะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นอะไรที่กลายเป็นบาดแผลกลายเป็นอะไรที่ไม่สามารถเยียวยาไม่สามารถ move on จากเรื่องเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยไปได้สักทีหนึ่งมันก็จะทำให้พวกคุณแบบไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณแบบเชื่อใจเขาว่าเขาเนี่ยนะคะจะเลิกนิสัยแบบนี้ แล้วก็ พยายาม move on จากเรื่องตรงนี้อะไรเงี้ยให้อยู่กับปัจจุบันอย่าไปแบบว่าเวลามีปัญหาหรือคุยกันหรือเอาใดๆเกิดงอนเขาขึ้นมาแล้วแบบไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหรือแล้วขุดเรื่องในอดีตขึ้นมาพูดหรือแล้วมันก็จะไม่เป็นผลดีสำหรับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พวกคุณทะเลาะเบาะแว้งทีนี้ความสัมพันธ์ก็ยิ่งแบบ เขาเรียกอะไรยิ่งเปราะบางยิ่งแบบมีปัญหายิ่งแบบแย่ขึ้นแย่ขึ้นมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มั่นคงและไม่มีความสุขในอนาคตได้เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงในเรื่องเก่าๆอะไรอย่าหยิบขึ้นมาพูดให้ move on นะคะคือรู้แหละว่าคุณน่ะมันเจ็บว่าคุณรู้สึกแบบว่าไม่สบายใจและเขาทำแบบนี้ครั้งหนึ่งก็แบบเกิดบาดแผลและใดๆแต่คุณต้องพยายาม move on ให้ได้แล้วก็พยายามถ้าเกิดว่าเขาทำตัวดีแล้วเขาเลิกแล้วจริงๆเขาไม่ได้ทำตัวแบบนั้นก็ขอให้คุณ move on แล้วไปจากเขาไปให้พ้นจากเหตุการณ์ที่เขาเคยทำให้เราเสียใจอย่าแบบว่าอย่าคิดอย่าแบบเอามาวนเวียนเพราะว่ามันจะทำลายความสัมพันธ์ในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองค่ะแม่หมอก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์คุณยั่งยืนแล้วก็มีความสุขต่อไปได้ เรื่อยๆนั่นเองค่ะก็ขอให้คุณแบบว่าไว้ใจเนอะแล้วก็เชื่อใจเขาแล้วก็แบบว่า ทำตัวเป็นแบบว่าคนรักที่ดีเพื่อให้เขาเหมือนแบบว่าเสียดายเราอ่ะเพื่อให้เขาไม่อยากที่จะทำให้เราเสียใจอีกเกรงใจเราอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องราวตรงไม่ตรงอะไรอย่างไรกับใครนะคะก็สามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาได้เช่นกันนะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ไว้ได้เลยจ้าเราไว้มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้ะวันนี้ก็เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย